อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า สุรายังไม่ร้อน ราชรถหลายคันมีหนังอสูรทั่วทั้งคัน ชำเลืองมองคราเดียวพวกมันดูไม่เหมือนราชรถแต่กลับเหมือนอสูรโบราณ บนผิวอสูรมีอักขระรูนแกะสลักเอาไว้อย่างซับซ้อนและเปล่งแสงสีแดงสว่าง พวกมันกระพริบวูบวาบในความมิดมืดทำให้ดูประหลาดยิ่งกว่าเดิม นอกจากราชรถสงครามเหล่านี้แล้วยังมีเสียงคำรามในที่ห่างไกลดังออกมาอีก เบื้องหลังเซียนนับแสนคนมีแผ่นหินจารึกขนาดยักษ์ที่มีเซียนเปลือยท่อนบนนับคนพันกำลังแบกเอาไว้ แผ่นหินจารึกนี้มีความสูงราวหมื่นฟุตและเปล่งกลิ่นอายเก่าแก่ สิ่งที่น่าตกตะลึงก็คือมีโซ่ตรวนจำนวนเก้าเส้นล้อมรอบแผ่นหินเอาไว้ ปลายสุดของโซ่ตรวนมีโลงศพหนึ่งโลงตั้งอยู่ โลงศพทุกโลงมีความสูงพันฟุตมองไกลๆราวกับหนวดปลาหมึกจนเป็นภาพน่าตกตะลึงยิ่ง นี่คือกองกำลังแห่งใหม่ที่ดินแดนชั้นนอกรวมกันขึ้นมา เป็นทัพแรกในการสังหารวังหลินและทำลายค่ายกลแห่งนี้ ดินแดนชั้นนอกสูญเสียเซียนไปมากมายเกินไป คนที่รวมกันที่นี่ถือว่ามากสุดของดินแดนชั้นนอกแล้ว หวังหลินมองกองทัพเซียนดินแดนชั้นนอก แววตาเย็นเยียบยิ่งขึ้น ซื่อจื่อเฟิงมองดูทั้งหมดนี้ถึงกับหน้าซีด หวังหลินยืนขึ้นและนั่งลงบนเตาหลอมจักรพรรดิ เรือนผมสีขาวพริ้วไสว ซื่อจื่ออุ่นสุราต่อไป หวังหลินเอ่ยคำพูดสงบนิ่งและจากนั้นก้าวเท้าไปข้างหน้า เสื้อผ้าสีขาวพริ้วสะบัดความรู้สึกสมสง่าเต็มไปทั่วร่าง ความคิดของซื่อจื่อเฟิงที่สั่นไหวพลันสงบนิ่งจากคำพูดของหวังหลินในทันที นางยกฝ่ามืองดงามขึ้นมาทัดผมไปหลังหู ริมฝีปากยกยิ้มและพยักหน้า เสียงดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องอยู่ด้านนอกค่ายกล เซียนนับแสนไม่ได้เข้ามาใกล้แต่หยุดห่างออกไป พวกเขารู้ดีว่าหวังหลินและค่ายกลพวกเขาคือกลุ่มเซียนขั้นที่สามกลุ่มสุดท้ายที่เหลืออยู่ในดินแดนชั้นนอก
นี้แข็งแกร่งแค่ไหนจึงนั่งลงและชี้ใส่กลางหน้าผากตัวเอง
เพียงเท่านั้นวิญญาณดั้งเดิมของเซียนดินแดนชั้นนอกนับแสนดวงก็ลอยออกมา เหล่าดวงวิญญาณปลดปล่อยแสงสว่างขึ้นในดาราจักรอันมืดมิด นาทีนั้นเซียนขั้นที่สามจำนวนห้าคนได้ก้าวออกมา พวกเขาคือกลุ่มเซียนขั้นที่สามกลุ่มสุดท้ายที่เหลืออยู่ในดินแดนชั้นนอก เซียนขั้นที่สามจำนวนห้าคนนี้ไม่ได้เข้าร่วมสงครามระหว่างดินแดนชั้นใน แต่เป็นกองหนุนป้องกันดินแดนชั้นนอก ทว่าในยามนี้พวกเขาจำต้องออกมาเนื่องจากสภาราชันมีคำสั่ง หากดินแดนชั้นนอกต้องจบสิ้นไปพวกเขาก็ต้องตายในการต่อสู้ ยามนี้ทั้งห้าคนนั่งเรียงต่อกัน ทั้งห้ารู้ดีว่าหวังหลินแข็งแกร่งแค่ไหน แม้จะโจมตีกันทั้งหมดในคราเดียวก็อาจไม่ใช่คู่ต่อกรของเจ้าดินแดนปิดผนึก ทว่าด้วยการช่วยเหลือของดวงวิญญาณดั้งเดิมนับแสนดวงและไพ่ลับของสภาราชัน พวกเขาเชื่อว่ามีพลังพอจะต่อกรได้ ทั้งห้าคนสร้างผนึกและประทับใส่แผ่นหลังของคนตรงหน้า เกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องพลังของทั้งห้าคนรวมเข้าด้วยกันและพุ่งเข้าสู่คนตรงหน้า คนแรกสุดคือชายชราผมขาวสีหน้าท่าทางเคร่งเครียด ขณะที่พลังของเซียนสี่คนด้านหลังพุ่งเข้ามาใส่เรือนผมพลิ้วไหวโดยไร้แรงลม ดวงตาเปล่งประกายอย่างไม่เคยมีมาก่อนด้วยระดับบ่มเพาะของข้าสายโลหิตของข้าขออัญเชิญวิชาโบราณเต่าทลายสวรรค์หนึ่งเต่ามอดไม่ดับศูนย์ชายชราคำรามพลางชี้นิ้วออกไปแสงสว่างวูบวาบและปรากฏปราณกระบี่หนึ่งแสนฟุต เหล่าดวงวิญญาณดั้งเดิมกว่าแสนดวงพุ่งเข้าไปและปลดปล่อยกลิ่นอายทรงพลัง ฟาดฟันชายชราผมขาวร้องคำรามแขนขวาสะบัดเข้าใส่ค่ายกลกงล้อสามแก่นแท้ของหวังหลินปราณกระบี่แสนฟุตรวบรวมดวงวิญญาณดั้งเดิมแสนดวงและพลังเต็มที่ของเซียนขั้นที่สามทั้งห้าคน จากนั้นทะยานผ่านวิชาโบราณนี้ซึ่งได้เปลี่ยนกลายเป็นพลังแยกสวรรค์เข้าฟาดฟันลงไป มองไกลๆนี่ช่างเป็นฉากเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงยิ่ง กระบี่ยักษ์เริ่มขยายตัวออกจากแสนฟุตให้มีขนาดมากกว่าเดิมหลายสิบเท่าจนไร้ขอบเขต มันฟันลงใส่ค่ายกลกงล้อ หวังหลินก้าวเท้าและยืนอยู่ในค่ายกล เขาเฝ้าดูกระบี่เข้ามาใกล้อย่างสงบนิ่งและไม่ได้ทำสิ่งใดยอมให้กระบี่โจมตีอย่างรุนแรง พริบตาเดียวกระบี่ก็มาถึงกงล้อเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วดาราจากดวงดาว ระลอกคลื่นแผ่กระจายผ่านค่ายกลอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งค่ายกลกงล้อสั่นเทาและเกิดเสียงซี่ๆแต่มันไม่ได้รับความเสียหายเลย เมื่อกระบี่ร่อนลงไปเหล่าวิญญาณเซียนดินแดนชั้นนอกซึ่งถูกจองจำไว้หลายล้านดวงพลันกรีดร้องโหยหวนและเริ่มผลักดันกงล้อ ขณะที่กงล้อหมุน เหล่าวิญญาณของเซียนดินแดนชั้นในมีแส้ผุดขึ้นมาในมือและฟาดใส่วิญญาณเซียนชั้นนอกเหล่านั้น ต้องขอบคุณแส้เหล่านี้วิญญาณแค้นจึงเริ่มกรีดร้องโหยหวนรุนแรง ความเจ็บปวดนี้ได้เปลี่ยนกลายเป็นความแข็งแกร่งให้แก่กงล้อ กงล้อได้หมุนครบหนึ่งรอบพร้อมกับเสียงดังสนั่นจากนั้นเกิดเป็นพลังสะท้อนเหนือจินตนาการปะทุขึ้นมาจากค่ายกล พลังสะท้อนพุ่งเข้าไปในกระบี่ยักษ์ส่งมันลอยกลับไปก่อนจะแตกสลายเป็นชิ้นๆวิญญาณดั้งเดิมแสนดวงแตกสลายและหมองหม่นพวกมันไม่ได้ตายแต่แตกสลายเซียนขั้นที่สามทั้งห้าคนถึงกับหน้าซีดโลหิตไหลออกจากมุมปากชายชราที่นำทัพแต่แววตาต่อสู้รุนแรงยิ่ง สองฝ่ามือสร้างผนึกและชี้ใส่ท้องฟ้าเสียงแหบแห้งดังกึกก้องไปทั่วดาราจักรเอ่ยคำรามด้วยสีหน้าท่าทางดุดันวิญญาณดั้งเดิมหนึ่งแสนดวงเซียนหนึ่งแสนคนควบแน่นพลังชีวิตทั้งหมด เราทั้งแสนขอสังเวยพลังชีวิตทั้งหมดแลกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีจากยุคโบราณเพื่อทำลายค่ายกลนี้และสังหารมันให้สิ้นซากชายชราและอีกสี่คนด้านหลังกระอักโลหิตขณะเดียวกันร่างเซียนนับแสนทั้งหมดกระอักโลหิตออกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นวัยเยาว์หรือวัยกลางคนทั้งหมดพลันแก่ชราในทันที ส่วนคนที่แก่อยู่แล้วถึงกับมีกลิ่นเน่าเปื่อย การโจมตีที่กินพลังชีวิตของเซียนนับแสนคนนั้นรุนแรงถึงที่สุด ยามที่โลกถือกำเนิดโลกมืดมิดและไร้แสงไฟหรือชีวิตราชันเทพโบราณจุติลงมาและสรรสร้างชีวิตขึ้นมาเขาอัญเชิญแสงแห่งโลกยุคโบราณเพื่อส่องสว่างแก่โลกแห่งนี้ข้าขอสังเวยหนึ่งแสนชีวิตเพื่ออัญเชิญแสงโบราณแสงที่ให้กำเนิดทุกชีวิตแต่ก็ทำลายทุกชีวิตเช่นกันชายชราเอ่ยเสียงดัง ขณะที่เสียงของเขาแผ่กระจายดวงวิญญาณดั้งเดิมแสนดวงรวมตัวกันจนยากจะแยกออกพวกมันสร้างหมอกหนาแน่นขึ้นมาจนทำให้พื้นที่ส่วนหนึ่งของดาราจักรกลายเป็นความมืด หมอกที่สร้างขึ้นเริ่มหมุนเร็วขึ้นจนกลายเป็นวังวนยักษ์ใจกลางคือหลุมดำที่นำทางไปสู่อีกโลกหนึ่ง ลำแสงหนึ่งพุ่งออกมาจากหลุมดำแสงนี้เป็นแสงสีทองและเรืองแสงแพรวๆพื้นที่บริเวณส่องสว่างด้วยแสงสีทองแม้แต่กงล้อสามแก่นแท้ยังเริ่มหมุนช้าลงราวกับกำลังหยุดหมุน เหล่าวิญญาณแค้นนับไม่ถ้วนส่งเสียงร้องคำรามอย่างเจ็บปวดควันสีดำแยกออกมาจากร่างกายพวกมันราวกับกำลังสลายไปจากค่ายกล ห่างออกไปไกลในดาราจักรโบราณราชันกำลังมองดูแม้จะอยู่ห่างไกลแต่ยังลอบสังเกตการรบครั้งนี้อย่างลับๆข้าไม่สนใจชีวิตของพวกเซียนในถ้ำ แม้แต่ข้าก็คงต่อกรกับวิชาที่สร้างขึ้นจากพลังชีวิตของเซียนแสนคนนี้ได้ยากนักข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะใช้คันศรหรือไม่ หวังหลินยืนอยู่ในค่ายกลมองไปยังกลิ่นอายจากลำแสงที่ออกมาจากหลุมดำเขาสัมผัสกลิ่นอายเบื้องหน้านี้ได้ ดวงตาสงบนิ่งพลันชี้ไปที่ดินแดนชั้นนอก ร่มบรรพกาลเผาดินแดนจงกลางออกมาเผาทำลายณดินแดนชั้นนอกร่มเพลิงยักษ์ปรากฏขึ้นมาแสงสีทองถูกผลักดันกลับไปเปลวเพลิงทำลายล้างแผ่กระจายเต่าสีรุ้งเปลี่ยนแปลงฟ้าดินขณะที่แสงสีทองและเพลิงสีแดงเข้าปะทะหวังหลินเอ่ยคำพูดเสียงดังสนั่นแสงสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดและแดงปรากฏออกมาจากความว่างเปล่าพวกมันรวมกันกลายเป็นหอกสีรุ้ง แสงโบราณทะลวงท้องฟ้าเช่นนั้นข้าจะทำลายมันด้วยหอกสีรุ้งร่มบรรพกาลเผาดินแดนจะซ่อมแซมหลุมดำแม้แสงนี้อาจให้กำเนิดชีวิตแต่มันไม่สามารถทำลายข้าได้ร่มและหอกสีรุ้งระเบิดออกมา หวังหลินสะบัดแขนเสื้อและหันกลับมาหาซื่อจื่อเฟิงหยิบขวดสุราขึ้นมาจากหม้อและดื่มไปหนึ่งจิบสุรายังไม่ร้อนซื่อจื่ออุ่นมันให้นานกว่านี้หน่อย ได้ค่ะตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหล่าอสูรโบราณ ถึงแม้สุราอุ่นในปากยังคงมีความเย็นแต่มันก็เผาไหม้อยู่ในกระเพาะเขามองขึ้นพลางหัวเราะและโยนขวดสุรากลับไปในน้ำเดือดจากนั้นชี้ใส่ดาราจากโบราณใครก็ตามที่ต้องการเข้าไปในดินแดนชั้นในช่วงเวลาสามปีนี้จะต้องผ่านศพข้าไปก่อนสัมผัสแรงผลักดันแผ่กระจายออกมาจากหวังหลิน ขณะที่เขาชี้ไปหอกสีรุ้งขนาดยักษ์จึงส่งเสียงสั่นสะเทือนสวรรค์พอมันร้องคำรามด้ามหอกพุ่งเข้าใส่แสงโบราณที่โผล่ออกมาจากวังวนวิญญาณหนึ่งแสนดวง ดวงดาวสั่นสะท้านแสงสีรุ้งเปล่งประกายกลิ่นอายทรงพลังโผล่ออกมาจากตัวหอก หอกแล่งนี้ไม่ได้เป็นของโลกใบนี้มันเป็นของราชันเทพสีรุ้งแห่งสำนักเจ็ดเต๋า วิชานี้ถือเป็นสุดยอดวิชาลับของราชันเทพสีรุ้งการที่คนนอกจะเรียนรู้มันได้ถือว่าหากได้ยากยิ่ง มีเพียงเหลียนต้าเฟยเท่านั้นที่ใช้ตัวตนของตัวเองไปขโมยวิชาแบบนี้มาชั่วขณะที่หอกสีรุ้งปรากฏในดาราจักรโบราณราชันเผยสายตาซับซ้อนที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังเขามองหอกสีรุ้งจากระยะไกล เขาเคยเห็นเจ้านายใช้วิชานี้และเป็นพยานรู้เห็นความทรงพลังของมันจากสงครามในอดีต นายท่านข้าติดตามท่านมานานแต่ตลอดหลายปีที่อยู่กับท่านมา ท่านไม่เคยสอนวิชาระดับนี้ให้แก่ข้าเลยท่านกลับส่งต่อมันให้กับเจ้ามดถ้ำชั้นต่ำนิสัยของท่านนั้นผิดแปลกและเจ้าอารมณ์ข้าภักดีกับท่านแต่ท่านกลับขี้เหนียวกับข้าเสมอ ราชันพึมพำและกำหมัดด้านนอกค่ายกลกงล้อหอกสีรุ้งกระพริบวาบและพุ่งเข้าใส่วังวนมันเข้าไปใกล้และปะทะกับแสงโบราณพริบตานั้นเกิดเสียงสั่นสะเทือนแผ่กระจายก่อตัวดุจระลอกคลื่นทั่วทุกสารทิศโหมกระหน่ำเป็นคลื่นยักษ์ทั่วดาราจักรสั่นสะท้านสั่นสะเทือนไปถึงรากฐานของโลกแห่งถ้ำนี้เล็กน้อยแสงโบราณจากวังวนพลันฉีกขาดและพังทลาย หอกสีรุ้งพลันสูญสลายในเวลาเดียวกันลำแสงพร่ามัวแต่ชั่วครู่ต่อมาแสงทั้งหมดก็หายไป ขณะเดียวกันร่มบรรพกาลเผาดินแดนเริ่มหมุนและมีเปลวเพลิงทำลายล้างแผ่กระจายออกมาท้ายที่สุดเปลวไฟก็พุ่งออกมาจากร่มเข้าหาวังวนโบราณมืดมิด แม้แสงจากวังวนจะพังทลายไปแล้วแต่วังวนยังคงอยู่ดีราวกับมีแสงใหม่กำลังจะรั่วไหลออกมาแสงสีรุ้งทำได้เพียงชะลอแสงเพียงชั่วเวลาสั้นๆไม่ได้ทำลายมันไปทั้งหมด อีกทั้งหวังหลินก็เป็นคนเพียงแค่คนเดียวเขาไม่ใช่ราชันเทพสีรุ้ง กระนั้นเขาก็สามารถทลายแสงด้วยหอกปกคลุมผืนฟ้าด้วยร่มได้เองคนเดียว ยามนี้ร่มบรรพกาลเผาดินแดนหมุนติ้วและพุ่งใส่วังวนผืนร่มใหญ่ยักษ์เข้าขัดขวางหลุมดำในวังวน หลังจากปกคลุมได้แล้ว ร่มบรรพกาลเผาดินแดนจึงปลดปล่อยเสียงดังปังและลอยเข้าไปในวังวนที่สร้างขึ้นจากวิญญาณแสนดวงขัดขวางป้องกันหลุมดำข้างในไว้ได้อย่างสิ้นเชิง หลังจากหลุมดำถูกขวางเปลวเพลิงโหมกระหน่ำและเผาวังวนไปด้วยกันเกิดเป็นเสียงดังปะทุขึ้นเรื่อยๆวังวนพังทลายวิญญาณดั้งเดิมข้างในทั้งหมดแตกสลายพวกมันกระอักแก่นพลังงานออกมาบางส่วนถูกเปลวเพลิงเผาไหม้จนไม่เหลือซาก หลังจากวังวนพังทลายไปแล้ววิญญาณดั้งเดิมที่รอดชีวิตจึงกลับเข้าสู่ร่างกายทั้งหมด ดวงวิญญาณดั้งเดิมของเซียนขั้นที่สามห้าคนได้กลับเข้าสู่ร่างกายเช่นกันพวกเขาต่างก็กระอักโลหิต ไม่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้นเซียนหลายหมื่นคนพลันลืมตาและกระอักโลหิตออกมาเช่นกัน หวังหลินยืนอยู่ในค่ายกลกงล้อแม้เขาจะเป็นเซียนขั้นวิญญาณดับสูญระดับกลาง การใช้หอกสีรุ้งและร่มบรรพกาลเผาดินแดนก็ยังแบกภาระให้เขาอย่างหนักหน่วงแม้จะดูปกติแต่ความเจ็บปวดกลับโผล่ออกมาจากวิญญาณดั้งเดิม หวังหลินสะบัดแขนเสื้อเอ่ยขึ้นกับเซียนดินแดนชั้นนอกอย่างเยือกเย็นเข้ามาอีกสิเซียนขั้นที่สามทั้งห้าคนดูอ่อนแอแววตามืดมัวทว่าพวกเขาไม่สามารถล่าถอยได้เลยพวกเขาได้รับคำสั่งมาจากสภาราชันหากล่าถอยนั่นหมายความว่าเผ่าพันธุ์ของแต่ละคนจะสูญสิ้นพวกเขาจำต้องต่อสู้ยามนี้ทั้งห้าคนร้องคำรามในเวลาเดียวกันชายชราผมขาวซึ่งเป็นคนนำทัพพลันร้องคำรามราชรถยิงสิ้นเสียงคำรามราชรถหลายสิบคันที่ถูกหุ้มด้วยหนังอสูรจึงถูกเซียนหลายคนผลักออกมา กลิ่นอายเก่าแก่แผ่กระจายออกมาจากราชรถเหล่านี้ ราชรถหลายสิบคันนี้เหมือนกับจิตวิญญาณค่ายกลดวงที่หกในค่ายกลดินแดนปิดผนึก มันคือเครื่องยิงไฟแต่ตอนนี้พวกมันไม่มีไฟแต่ก็ไม่ดุร้ายน้อยลงเลย ราชรถเหล่านี้คือสมบัติของสภาราชัน แต่ละคันต้องใช้สมบัตินับไม่ถ้วนหล่อหลอมสิ่งสำคัญที่สุดคือแต่ละคันต้องใช้วิญญาณอสูรโบราณ แม้วิญญาณอสูรโบราณจะถือกำเนิดในถ้ำแห่งนี้แต่บรรพบุรุษของพวกมันถูกราชันเทพสีรุ้งนำเข้ามาจากแผ่นดินเซียนดารา แม้พวกมันจะไม่ได้มาจากแผ่นดินเซียนดาราแต่ก็มีกลิ่นอายของแผ่นดินเซียนดาราเป็นอสูรเทพจากแผ่นดินเซียนดาราที่มีหลากหลายระดับ วิญญาณพวกมันมีความทรงจำของบรรพบุรุษ ท่ามกลางเหล่าอสูรหลายสิบตัวที่ปรากฏขึ้นมาบนราชรถนั้นมีทั้งมังกรยาวหลายแสนฟุตอสูรประหลาด มีแม้กระทั่งอสูรที่หวังหลินเคยเห็นมาก่อนกิเลน ราชรถส่งเสียงคำรามดังกึกก้องเหล่าเซียนได้เตรียมพลีชีพพลางนั่งลงบนราชรถ ร่างเหล่าเซียนเปล่งกลิ่นอายแห่งความตายและความบ้าคลั่งหลังจากนั่งลงเกิดเสียงดังสนั่นคับฟ้า ร่างกายที่กำลังเหี่ยวแห้งพลันถูกโยนเข้าหาค่ายกลกงล้อราวกับอุกกาบาต เมื่อถูกโยนจึงระเบิดตัวเองแลกเปลี่ยนชีวิตเพื่อระเบิดการโจมตีที่รุนแรงเข้าใส่ค่ายกลกงล้อหากค่ายกลกงล้อเปรียบเสมือนผิวน้ำ เช่นนั้นเซียนที่บ้าคลั่งเหล่านี้เป็นเสมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในน้ำก่อเกิดเป็นระลอกคลื่นมากมาย หวังหลินอยู่ในค่ายกลเฝ้าดูราชรถยิงเหล่าเซียนออกมาหลายคนพวกเซียนกระแทกเข้าใส่ค่ายกลด้วยชีวิตทว่าด้วยระดับบ่มเพาะของแต่ละคนจึงทำได้แค่ให้เกิดการบิดเบี้ยวเล็กน้อยบนค่ายกล อย่างไรก็ตามสายตาหวังหลินเคร่งเครียดขึ้นและเผยแสงประหลาด มีบางอย่างผิดพลาดเสียงดังสนั่นกึกก้องในหูหวังหลินเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกกำลังกระแทกเข้าไปในค่ายกลและระเบิดตัวเอง แม้ร่างกายจะหายไปกลิ่นอายแห่งความตายยังอยู่บนค่ายกล ค่ายกลนี้มีพลังวิญญาณของราชรถแต่ละคันอยู่ด้วยยิ่งเหล่าเซียนตายมากขึ้น กลิ่นอายแห่งความตายนี้จึงก่อเกิดเป็นอักขระแปลกประหลาด ยามนี้ขณะที่เซียนคนหนึ่งถูกโยนออกมาจากราชรถมังกรแสนฟุตบนราชรถพลันร้องคำราม เดิมทีมันหลับตาแต่ตอนนี้พลันตื่นขึ้นเผยสายตาดุร้ายออกมาก่อนจะกลืนกินเซียนคนนั้น จากนั้นมันพุ่งออกมาจากราชรถและพุ่งใส่ค่ายกล ราวกับอักขระที่ปรากฏขึ้นบนค่ายกลมีแรงดึงดูดเจ้ามังกรพุ่งเข้ามาเต็มกำลัง วินาทีที่เจ้ามังกรพุ่งออกมาอสูรประหลาดที่ดูเหมือนก้อนทรงกลมพลันลืมตาและพุ่งออกมาด้วยแววตาดุร้าย เวลาเดียวกันนั้นอสูรดุร้ายเกือบทั้งหมดที่เหลืออยู่บนราชรถพลันร้องคำรามและพุ่งใส่ ซึ่งรวมถึงเหล่ากิเลนหลายตัวด้วย เจ้ามังกรกระแทกใส่ค่ายกลก่อนเป็นอันดับแรกจนเกิดเสียงดังปังค่ายกลเกิดการบิดเบือน เหล่าวิญญาณทาสนับไม่ถ้วนที่กำลังผลักดันกงล้อจึงส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนบางดวงแตกสลายในทันที อสูรโบราณตามกันมาและเจ้าอสูรรูปร่างคล้ายก้อนทรงกลมเข้ากระแทกใส่ค่ายกลตามหลังเจ้ามังกร เกิดเสียงดังสนั่นแผ่กระจายออกไปทั่วทุกสารทิศค่ายกลบิดเบือนและเกิดระลอกคลื่นเสียงดังสนั่นหลังจากนั้นไม่นานเหล่าอสูรโบราณอีกหลายสิบตัวก็เข้ามาใกล้ค่ายกลกงล้อเริ่มสั่นสะท้าน หวังหลินรู้สึกถึงความปั่นป่วนจากในค่ายกลเขามองอสูรเหล่านั้นและเกิดแววตาเย็นเยียบ อสูรโบราณข้าเองก็มีและไม่ใช่เพียงแค่วิญญาณแต่เป็นอสูรโบราณที่ยังมีชีวิต หวังหลินชี้ใส่กลางหน้าผาก วังวนหนึ่งปรากฏขึ้นกลางหน้าผาก กลิ่นอายเก่าแก่แผ่กระจายหลังจากนั้นไม่นานจึงเป็นแสงน่ากลัวกระพริบวูบวาบ